เอ็นโซ่ มาเรสกา กุนซือเชลซีไม่กังวลเลยว่าโคล พาลเมอร์จะกลับมาทำประตูได้อีกครั้ง ขอแค่เจ้าตัวเล่นฟุตบอลพร้อมรอยยิ้มทุกอย่างก็จะกลับมาเอง พาลเมอร์ย้ายจากแมนเชสเตอร์ซิตี้มาสู่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อปี 2023 และทำผลงานได้สุดยอด โดยซีซั่นนี้เขาซัดไปแล้ว 14 ประตูกับ 6 แอสซิสต์แต่ช่วงหลังดูเหมือนเครื่องจะแผ่วไปหน่อย เพราะ 6 เกมหลังสุดไม่มีส่วนร่วมกับการทำประตูเลย มาเรสกากล่าวถึงเรื่องนี้ว่า โคล พาลเมอร์ก็เป็นแค่มนุษย์คนหนึ่งและมนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะเป็นนักเตะระดับโลกนักเตะทั่วไปผู้จัดการทีม เราทุกคนต่างต้องเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในการทำประตูทั้งนั้น นี่คือช่วงเวลานั้นแหละ โคกำลังมีปัญหาเรื่องการยิงประตูแต่เขามีความสุขและเขารู้ดีว่ามันคือเรื่องปกติของฟุตบอล เขาเข้าใจว่านักเตะระดับโลกทุกคนเคยผ่านจุดนี้มาก่อน มันอยู่ที่คุณจะตอบสนองยังไงและตอนนี้เขาตอบสนองได้ดีมาก เขาหัวเราะ เขามีความสุขเขาสนุกกับฟุตบอลและเราทุกคนในทีมไม่มีข้อสงสัยเลยว่าเขาจะกลับมายิงได้อีกแน่นอน ผมรู้จักโคมาตั้งแต่ 5-6 ปีก่อนสมัยอยู่แมนซิตี้และผมพูดมาตลอดว่า เขาคือนักเตะระดับท็อปแถมเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากด้วย เพราะเขา enjoy กับฟุตบอลเสมอ แฟนเชลซีว่าไง อีกนานแค่ไหนพาลเมอร์จะกลับมายิง หรือเดี๋ยวนัดหน้าโป้งเดียวจบ แฟนๆเชลซีมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ